กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดินทางเข้าร่วมประชุม ณ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันพุธที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมความร่วมมือข้ามพรมแดนเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการค้าสัตว์ป่าโดยผิดกฎหมาย ระหว่าง สปป.ลาว กับราชอาณาจักรไทย
แนวทางในการคิดค่าสินไหมทดแทนสำหรับการก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับสัตว์ป่าค่ะประเด็นนี้ก็มันเป็นประเด็นที่เราต้องใช้เวลาพูดคุยกันค่ะและแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ด้วยกันค่ะแต่ข้อนี้เดี๋ยวสนไว้กลับมาทีหลังค่ะ
ໃຫ້ທາງກົມກວດກາປ່າໄມ້ນະ ຂໍຂອບໃຈ
ครับ
Your counterparts from across the river can help with, we can certainly do that as well.
ສະນັ້ນຫຼັງຈາກທີ່ພວກເຮົາຢ້ຽມຢາມຂົວມິດຕະພາບສີ່ແລ້ວ ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ຝ່າຍ ສປປ ລາວພວກເຮົາຖ້າຫາກ
Training about uh, effective, goal-oriented communications.
ຂໍ
ຄືໄດ້ລົມກັນສົນທະນາກັນຢູ່ ຟມ ຕອນເດີນທາງມາຫັ້ນ ກົມກວດກາປ່າໄມ້ກັບກົມປ່າໄມ້ ກະຊວງກະສິກຳປ່າໄມ້ພວກເຮົາ
ก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นเพื่อพบสิ่งต้องสงสัย วัตถุที่เราคาดว่า อาจจะเป็นสัตว์ป่า <coughs> งาช้างอะไรประเภทที่แอบบรรทุกมา ส่วนข้อเสีย เราไม่สามารถตรวจสอบรถอื่น นอกเหนือจากรถบรรทุกสินค้า
ต้องการเดินทางข้ามใช่ไหมครับมาตรงนี้มาตรงนั้นตรงนี้อะไรครับอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ไป
ไทยก็จะเป็นไทยลาว แห่งที่สี่เพื่อรับทราบวิธีการดำเนินงานและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานและดูป้ายรณรงค์ประชา
ผู้แทนตางหน้า จากภาคส่วนต่างๆ ที่ได้เข้าร่วม และก็สละเวลาอันมีคุณค่าของ
อาจจะเป็นการประสานงาน ต่อไปนะครับเราก็มีเค้าโครงมีเนื้อหาวาระการประชุมมีบันทึกการประชุม นะครับที่ครบถ้วน นะครับแล้วก็มีการพัฒนาการ ต่อไป นะครับเรื่อยๆนะครับ